I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะ
ค่ะไปสูงค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานนะคะ
ไส้กรอกอีสาน
ใช่
เออสูตรของแม่นนคำนะคะ แต่มันจะไม่เหมือนที่เราซื้อตอนนั้นนะ มันจะลูกใหญ่นิดนึงเนาะ
ใช่
ในในมันก็จะมี ไม่บอกดีกว่า <laughs>
แล้วก็ใส่แบบเป็นสูตรของแม่ของน้องนวลคำนะคะ จริงๆอ่ะพวกเราทำเป็นกันทุกคนนะคะ เพราะว่า เอ่อแม่ของน้องนวลทำน้องนวลคำทำขายก็เลยแบบช่วยกันทำก็เลยทำเป็นแบบ
นนคำ ช่วยกันทำ
แต่ตอนนี้เราวันนี้แม่น้องนวลคำไม่เอ่อแม่ทำขายนะคะ แค่จะทำกินกันที่บ้านใช่ค่ะ
ใช่
เลยทำเยอะหน่อยเพราะว่าคนที่บ้านชอบกินมากคืออร่อยมากนะคะไส้กรอกอีสานเนี่ยสูตรของสูตรของแม่ของน้องนวลคำเองนะคะ เราตามไปดูนะคะว่าจะใส่อะไรบ้างหรือว่าจะมีอะไรบ้างแล้วทำกันยังไงขั้นตอนมันยากไหมนะคะว่า ไส้กรอกสูตรน้องนวลคำเออสูตรของแม่น้องนวลคำนี่จะอร่อยสู้ที่ เออเราไปซื้อกินในเวียงวันนั้นได้ไหมเนาะ
ใช่
ใช่ตามไปดูเลย
ตอนนี้เราก็จะโค่นแหนมแล้วนะคะ
ใช่นี่นะคะแหนม
ใช่
บางคนเขาก็จะใส่เนื้อหมูนะคะ ไม่ก็เนื้อไก่ที่สับสับสับแล้วใส่นะคะ แต่ว่าเราจะใส่แหนมเพราะว่าเราจะไม่ไว้หลายวัน ถ้าเขาใส่เนื้อมันจะเขาจะเอาไว้หลายวันเพื่อจะให้มันเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ถ้าใส่แหนมก็ไม่ต้องเก็บไว้หลายหลายวันนะคะ
แต่ถ้าเก็บไว้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เก็บไว้ก็ได้แต่ ถ้าใส่แหนมมันจะอร่อยกว่า
อ๋อ
สำหรับพวกเรานะ
ต้องใส่เกลือแบบนี้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเราจะไปปรุงเอาตอนที่เรา อะไรเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
ผสมกันเหรอ
อ๋อผสมกัน ใช่ใช่
แค่ข้วนแบบนี้นะคะ เอาให้มันแบบเป็นสีเหลืองแบบไม่ไหม้เลย ไม่ให้เป็นสีดำนะคะเอาให้แค่เป็นสีเหลือง
เออหน้าพองไปเลย
อ๋อใส่เกลือน้ำตาลเอาใส่เกลือผงชูรสนิดนึงนะคะ
ใส่เกลือ <laughs> เมื่อกี้พูดผิด <laughs> ไม่ได้ทำกินนาน
ไม่ตอน ไม่ตอนนั้นคือไม่ใส่ไง
เกลือพอบ้างแต่มันหนึ่งบาทแล้วมันก็จางจางให้ให้มัน
อ๋อ
อ๋อ
ต้องใส่เกลือกับผงชูรสหน่อยนะคะไม่อย่างนั้นเนื้อมันจะจืดนะคะ เมื่อนั้นย่ามใส่ให้มันเนี่ย
เออพี่ได้ผมใส่แล้วนึงก็
ใส่เอ้ย
ก็มีหอมนาแตกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เราจะปรุงนะคะ โอ้ไม่ใส่เกลือของ อ๋ออยู่นี่โอ้โห ใส่เกลือนิดนึงผงชูรสนิดนึง ตากำที่บันนี้ พอค่ะ
ใส่นิดนึงเนาะ
อย่าใส่เยอะมากเดี๋ยวมัน รสมันจะ อะไรเข้มเกินไปเหรอ รสชาติมันจะแบบ เค็มเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือเยอะเดี๋ยวมันเค็ม
ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องปรุงอีกนะคะ อันนี้แค่แบบให้แหนมมันมีรสชาติขึ้นมานิดนึง
ตอนนี้เราก็โค่นแหนมสุกแล้วนะคะ
โค เนี่ย
คั่วน่ะ
โค่นนะ
ข้อนะ
โอ้
โอ้
เราเรียกว่าโค่ค่ะ
แต่นั่งโคในลุงเดียวมาคนไหนนะฮะ
ใช่
นี่
เราจะทอดแบบให้มันได้ประมาณนี้
โอ้สีมันแดงมาก
เฮ้ยสมองแค่งามเดี๋ยวเสียงน้ำมีแนวนะว้า
ใช่
ไม่เป็นไร
เวลุงยี่ว่าใจเนี่ยว่าโคเนี่ย
นี่ อร่อยไหม
โอ้นี่ก็เสียงแห้งนะพี่
ตอนนี้เราก็ตักข้าวใส่ในกะละมังเหรอ ใช่เนาะเขาเรียกว่ากะละมัง เราต้องใส่เต็มๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจะมาผสมกัน ปรุงเครื่อง <laughs> เฮ้ยตก นี่เราก็จะมาตัดวุ้นเส้นกันนะคะ เราจะไม่ตัดให้มันเหลวๆเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไร คนไปคนมา เดี๋ยวมันจะเหลว
ฮะ คนไปคนมาแล้วมันจะแล้ว
<laughs> งงง
งงนะคะ
งงใช่ไหม ขนาดคนพูดยังงงเนี่ย มาแล้วเนาะ
มั้ง
ถามใครเนี่ย <laughs> อะไรก็ใส่แล้วนะ นี่ เราจะไปใส่ ตอนนี้เราก็จะใส่แหนมเข้าไป นั่นมันก็ใส่อะ นะ
น้ำมันใส่
ใส่ให้เซียนเนาะ
ทำไมเงียบจังอ่ะ
ไม่ได้เงียบ มันหม้อมันหนัก
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ แล้วก็จะใส่อะไรหอม หอมที่เราปั่นไว้นะคะเนี่ย เอาเดี๋ยวเอา เอาช้อนก่อน ถือ
หน้าดำเนาะแสงมันเข้า
ไม่คนมันดำอยู่แล้วไง <laughs> ไม่เกี่ยวกับแสงหรอก
ใช่ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดใช่ ดำอยู่แล้ว ดำตั้งแต่เกิด ถือว่าขาวนิดนึงแล้วเนี่ย
อื้อหือ
ไม่ได้ชมตัวเองนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
ถ้าให้เราถ้าให้เราสองคนถ่ายก็จะเงียบเงียบ
ไม่มันไม่มีอะไรจะพูดไง
เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ
ใช่ มันไม่มีเครื่องอะไรมากเนาะ มันก็จะมีหอมปั่น แล้วก็แหนม แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็ข้าว แล้วก็ใส่เกลือน้ำปลาแค่นี้ค่ะ ผงชูรสผงชูรส
แล้วพี่หอมไปไหน
หอมทิพย์หรอ
ใช่
เห็นบอกว่าไปทำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวคงมามั้ง
แขกมาบ้านนะคะ
ใช่แขกมาบ้าน มาตอนถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ เรียบร้อย นี่เราก็จะใส่ เอ่อคนอแบบเป็นเป็นของเป็นของ ไม่ใช่หรอ
เป็นผง อ๋อ
โอ้พูดอะไรก็ผิด วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะพูดกระตุกกระตัก แล้วก็จะใส่สามสามสามถุงนะคะ ไม่ไหวเลย ใส่สามถุง
ที่จริงทำเป็นไหม
ไม่อ่ะ ไม่เคยทำอืมเคยแต่ยัดไส้มันอ่ะ
อ๋อยัดไส้เหรอ
ใช่
ไม่ผิดแล้วเนาะ
ไม่ไม่ผิดแล้ว <laughs> นี่ แล้วก็จะใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พริกปลอม เรียกว่าอะไร
พริกไทย
อ๋อพริกไทยขนาดพริกไทยยังไม่รู้นะเนี่ย ก็จะใส่ห่อครึ่งนะคะเพราะมันเยอะ
คนเราเยอะไงก็ต้องใส่เยอะ
ใช่ต้องทำเยอะๆเพราะว่า
ก็ต้องทำเยอะ
ครอบครัวแล้วอะครอบครัวที่ใหญ่ๆคนเยอะๆอะ ต้องกินให้พอ ไม่ต้องทำให้พอ
อืม แล้วใส่อะไรอีกอ่ะ
ใส่เกลือน้ำของชูรสค่ะ
อ๋อ ก็ต้องให้แม่ใส่ให้นะคะ เพราะว่าใส่
ว่าว่าความใส่ไม่เป็นนะคะ
กลัวมันไม่อร่อย
ไม่ไม่เคย
เอาซ่อมมาใส่
ไม่เคยปรุงอะค่ะ
อ๋อ ห้องครัวเหมือนรกนะเนี่ย
มันแคบไง แคบก็ว่า
เอาตรงๆก็คือรกอะไรค่ะ
ไปแล้ว แล้วนะ
นะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเอามือ
ก่อนจะนวดก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยนวด นี่
หอมทิพย์ไปไหนมาคะเนี่ย
ตากล้องเราก็เปลี่ยน ตากล้องเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ
ใช่
ใช่
แม่น้องนนท์คำเป็นคนทำนะคะนี่ เออ
แม่บอกว่ายังไม่แต่งหน้าเลยไม่อยากเขาก็
ใช่ ไม่อยากเข้ากล้องนะคะแม่บอก
มันไม่สวยนะคะ
คุณแม่บอกไม่อยากเข้ากล้องนะคะ
ใช่ แล้วอย่างสีมันแปลกๆกันอะ
เราต้องนวดให้เข้ากัน ก็เป็นสีแบบนี้แหละ
เอาน้ำหมดจิ้วก่อนนะ
คือว่า
เอาแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็คนคนมอง
เฮ้ย <laughs> คนมอง คนรอยัดไส้ค่ะ
น้องนนท์คำบอกว่าน้องนนท์คำทำเป็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เห็นทำเลย
ปรุงไม่เป็นเหรอ
ไม่เห็นจับเลยสักอย่างเนี่ย
ทำอยู่
ทำอยู่คือ
ทำอยู่ไง
ทำอยู่ที่เดิมเออ
เออ คือไม่เดินอ่ะ
คือไม่ไปไหนคืออยู่ที่เดิม
เดิน
ไม่ไปซื้อมาไงไปซื้ออะไรหรอ
อะไร
ขนม
คนอ
อ๋อสุดไก่ขนอขนอ
คนอไม่คนอ
ขนอสุดไก่
เออ
<laughs> มันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่รู้นี่แม่แม่น้องนนท์คำก็นวดนะคะเราก็จะนวดให้แบบ ให้เข้ามันให้ข้าวมันเข้ากัน ผสมผสานให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะไม่งั้นมันจะแบบ
เข้า
เกลืออยู่ที่นึง
รู้สึกว่าเนี่ยมันหายเนาะ
เออ เราก็ทำเยอะนะคะ
ใช่
แค่นี้คือแบบเรากินวันเดียวก็หมดเออคือพวกเรากินจุกมาก
แล้วก็อ้วนเร็วมาก
ใช่
ใช่
ละเอียดอยู่แน่
เออ ก็มือน้องนนท์ทำเย็ดเลย พี่แม่น้องนนท์ทำ แหละ
เขาบอกว่าเขายึดเป็นค่ะทำเป็นหมด
ฮะ
เย็ด
อย่าฟังเนี่ย
น้องครับขออภัยก่อนขออภัยก่อน
ไม่ ยัดเป็นไงผิดตรงไหน เออ
เมื่อกี้มันไม่ได้ยัด
ยัดเป็นไงเนาะเออ
พร้อมได้ยินแบบไหน
ได้ยินแบบชัดเจ๋วเปลวเปลวแววว่ะ
ขออภัยนะคะ อะไรต้องพูดผิดตลอดเลย เอ๊ะทำไมเวลาทำไส้กรอกอีสานนี่พูดผิดตลอดเลยเนาะ
เออ
เหมือนมันตั้งใจพูดเนาะ
ตั้งใจเลย
เรามือก้อน
ผมมือก้น
คน
เมื่อยมือแล้วค่ะนวดไปนวดมาเมื่อยมือแล้วกำจากการล้างมือยัง เรียบร้อย
ไม่
จิ้มใจจิ้มใจ
อะไรคะ
เออจิ้มด้วยว่ะ
อะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะล้างมือแล้ว
จิ้มด้วยจิ้มด้วย
มันไม่อย่างสิงอะสั่งน้ำไม่ละ
สีมันใส่ช็อตน้ำมกะ
พ่อน้องอ่ะพ่อ
เจี๊ยบไปโย
โอ้โห
เสือเจี๊ยบอ่ะ เสือเจี๊ยบ
เออ
โอ้เกือบเกม มันเข้ากันเด้อแกกะ
จ้า
เสือเจี๊ยบมันมาใส่เขาให้ในพวกนั้น
มันเข้ากันเด้อแกนั่น
ฮะ ใจกันน้องทำ
น้องทำจะกาส้มมึงเจี้ยไม่กาอีก
คงใส่ว่าคงทำ
อ๋อเกลือมันยังไม่ละลายไงไหนขอชิมก่อน
ใช่
อืมเสือเจี๊ยบ
จริงเหรอ เพราะสีมันดูเข้มมากวันนี้
ชิมจ้ะเนาะ เจี๊ยบเนาะ
แม่อายกล้องนะก็เลยใส่ใส่อะไรไป
นิดนึง ไม่ไม่ไม่เค็มมากคือแบบ เอาเขา
เอาเขาใส่ทางอินเขาทางอินก็ไรโยก
มาจีมา
อืม
เราต้องใส่ข้าวเพิ่ม เสียงอะ
ใส่เกลือเยอะไปหน่อยนะคะ
เออแล้ว กินเข้ากันได้เยอะ
เอาเวอร์แบงนวดติด
โอ้
เมื่อยมือแล้วนะคะนวดไปนวดมาคือแบบเมื่อยมือมากแม่น้องคำบอกเมื่อยมือมาก
เฮ้ยก็หมอเขาเขาเฮ็ดฐานยื
เออเออสมฐานไว้ ถ่านอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มี
อ้าว
我我希望约出去谈到那边来，
เออเดอเดอเหนือ
แล้วจะย่างไง
ไม่รู้
ไม่มันนั่นผ่านมันเดือ
เอาฐานเล่นไปเนี่ยโก
ไม่ไม่ไม่มีแล้ว
เนี่ย
มีแล้ว
เมียครัวอะไรเนี่ย
ถ่านหมดนะคะไม่ได้ย่าง
มันเยอะอร่อย
ไม่ล่างทอด
เพราะว่าบ้านเราอยู่ไกลเวียงเนาะเราแบบ
ใช่
ต้องไปซื้ออีกขี้เกียจไป
ถ้าจะไปเสื้อเกลียด
ทอดเอาเลยทอดแม่ง
ขี้เกียจเป็นเหตุนะคะอะไรก็
แต่ทอดก็อร่อยนะคะ
จอดเอาโอเค
เป็นในสมองหมกซิมาหล่อจ้อง
นะ
เออ
ค่ะนะ
ได้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยโทร โอ้ยวันมากลูก
ไม่มีถ่านนะคะเลยย่างไม่ได
เอาเลยค่ะ ไปโทร้หาเพื่อนแม่ก่อน
ใช่
ที่ฐานมาจ้องนะกินไหนหรอ
แม่พวกไม่หลงเงิน
มิ
โอ้
จริงๆก็ไม่มี
นี่เมื่อกี้เราเอาพักไว้นะคะแล้วตอนนี้เราก็มายัดมายัดไส้มันไส้นี่ก็จะเป็นไส้ปลอมนะคะ <laughs> ใช่ไส้ปลอมที่เขา อะไรที่เขาเอามาจากไทยเนาะ เราต้องไปซื้อนะคะมันจะเป็นไส้เหมือนไส้หมูนะคะแต่ มันก็ไม่ไม่เชิงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไส้หมูนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ จูจูจู
ใส่ตัว
ใช่เป็นไส้ปลอม แล้วก็จะเอายัดใส่แบบนี้ นี่อู้สวยงาม อร่อยมากเลยนะคะ
มันจะไม่เหมือนที่ซื้อนะคะที่ซื้อจะไม่เหมือน
ใช่จะไม่เหมือนที่เราซื้อในวันนั้นเนาะ วันนั้นเราซื้อมันจะเป็นแบบลูกเล็กๆ
อืม
ลูกห้าสิบแจ็คห้าสิบแจ็ค
ห้าสิบจาน
ห้าสิบจาน
จ้าเออแจ็คเหรอ
พูดอะไรก็ผิดไปแล้ว
โทรทำเลยโทรไปละมึง
ค่ะพี่โซโล่
นี่ตอนนี้เรายัดไส้มันเดี๋ยวเราจะมามัดนะคะตอนนี้ยัดอยู่แม่
ใส่แล้ว ใส่
เออมันเยี่ยม
น้องค่ะแม่น้องเงินคำทำนะคะ
เอามันเยี่ยมมันเยี่ยมเนาะ
นี่เงียบอยู่
มา
โยมีใบโยจัง
บ่เงียบก็ปกง่ายอ่ะ
อย่าละให้ไปนะ
นี่ตอนนี้เราก็ยัดไส้มันเสร็จแล้วเราก็มามัดแบบนี้ นี่นะคะ จะเอา เชือกมัดให้มันเป็นลูกๆแบบนี้ นี่ จ้ะจ้ะไอ้ what อะไร ว้านี่ <laughs> นี่นะคะมันจะออกมาเป็นแบบนี้เป็นลูกเป็นลูกเราจะทำลูกเราจะทำแบบลูกใหญ่ๆเลย นี่ประมาณนี้นะคะลูกมันสวยมาก หน้าตามันก็จะประมาณนี้เพราะเราจะไม่ใส่สีนะคะถ้าคนอื่นเขาทำขายเขาก็จะใส่สีด้วยสีมันก็เลยจะแดงนิดนึง นี่คือธรรมชาติ ถ้ามัดเป็นลูกเป็นลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างนะคะ ถ้าไม่มีถ่านเราก็จะเอาทอด <laughs> นี่ มัดใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือแค่นิดเดียว ได้เยอะมากนะคะ นี่เราจะไปเก็บผักชีกันนะคะ ไปเก็บที่สวนน้องกล่องคำนี่น้องกล่องคำหายไปนานนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมถึงหายไปคะ ต้องเอาหลานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องดูต้องเลี้ยงหลานนะคะ น้องกล่องคำ
ไม่ว่าง
น้องกล่องคำหลานเยอะมาก <laughs> เราจะมาเก็บผักชีเย้ผักปลอมในสวนในสวนน้องกองคำนี่ เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดู ผักชีสวยมาก สวยมาก
นี่นะคะ พี่หอมก็กำลัง
ล้าง
สวย
ล้างผักชีอยู่
ล้าง
เอามาล้างในหนองให้มันดินมันออกค่อยไปล้างที่บ้านอีกทีนะคะ ถ้าล้างในหนองมันจะสะอาดนิดนึง เราก็แค่ล้างแบบนี้ เอารากมันออกไหม เอาออกเลยเนาะ
เอาออกอ่ะ
เมื่อกี้แม่น้องกล่องคำก็มาเก็บไปแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่า
ก็บอกออกแล้วก็เอามีเสียมเหียบอะไรอ่ะ
ไม่พอ เอาออกทั้งหมด มันจะได้หมดทั้งหมดนี่ล้างแบบนี้ ล้างแบบ มันก็จะไม่มีดินนะคะ ถ้าล้างแบบนี้ อุ้ย จะไปไหน จะไปไหน กลับมา ต้นมันสวยมากนะคะดู ปลูกเอง กินเอง ถ้าเหลือ ถ้ากินไม่หมดก็แจกนะคะ <laughs> แจกพี่น้องในหมู่บ้าน ไม่ ไม่ ไม่ได้เอาไปขาย เพราะช่วงนี้มัน ไม่รู้ ราคามันตกหรืออะไรไม่รู้ เขาไม่เอาไปขาย ทำไมถึงไม่เอาไปขายน้องคะ
มันไม่มีคนซื้ออ่ะมันมันถูกอ่ะ
เออ ใช่ ราคามันตก มันถูกนะคะ ก็เลยแบบ ไม่เอาไปขาย กินกินแจกแจก ถ้ามันเยอะเกินก็จะทำแบบสาคูอะไรพวกนี้กินเนาะ
ใช่
สาคูหรือว่า เล่นอะไรเขาเซียนปลาทู วุ้นเส้นกับปลาทูเหรอ ใช่ไหม พูดไม่เป็นนะคะ
เมี่ยงปลาทูมันจะ
อ๋อเมี่ยงปลาทูเหรอ
เออใช่
ใช่ จะทำแบบนั้นนะคะ จะทำอันนั้นกิน อยู่บ้านก็ทำแต่ของกินนะคะ ช่วงนี้ น้ำหนักก็ ที่รู้ๆ <laughs> อย่างที่รู้ๆกันอยู่ น้ำหนักก็เพิ่มนะคะ อยู่บ้านทำแต่ของกิน กินทุกวัน ไม่ออกกำลังกายนะคะ โอ้ย นี่มันจะสวยแล้วก็ ธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ คือช่วงนี้มันไม่ มันไม่มีฝนใช่ไหม แล้วใบมันก็จะสวยมาก น้องน้องอำพร ใช่ไหม ยำพรยำพรมาแล้ว นี่ไม่ใช่
ย่างอยู่นะคะ นี่ค่ะพี่พี่สะใภ้ก็ทำน้ำจิ้มมันค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม เปิดนะ
เอาหวานมากหวานมากเพลง
แม่นั่งเข้าได้กินนะเดือลูกอ่อนเขา
กำกำกินอะไรกับกำกันเป็นจีกับเขากับเราเนี่ยกำกันอะไรกำจะเป็นกิน
ถ่านมันร้อนมากค่ะ นี่ค่ะ
ได้
นี่
นี่นะคะ
น่าอร่อยไหม
เราหรือกินน้ำตา
ตอนนั้นเราไปซื้อมันจะไม่เหมือนเนาะ
เออหนูเวียงเราโลน่ายเหมือนเดียวนะ
ใช่
มันจะเป็นลูกเล็กนิดนิดนิดเดียวเองอ่ะ
คนละสูตรไงคนละสูตร
อันนี้มันจะเป็นใช่ รสชาติก็ไม่ไม่เหมือนกันนะ
อันนั้นมันจะเปรี้ยว
ใช่อันนี้มันจะ
แต่ว่าอันนี้มัน มันไม่เปรี้ยวนะ
อันนี้มันก็เปรี้ยวนะ ถ้าเราไว้หลายคืนอ่ะ อืมหลายวัน
โอเค
อะไรกินไผ่จุ
งั้นไปดูตอนกินกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะกินแล้วนะ
มันจะไม่เหมือนที่เอ่อที่ตอนเราซื้อเนาะ ตอนเราซื้อมันจะเป็นแบบลูกเล็ก
ใช่
ๆ มันต้องไม่ มันไม่ต้องหั่นแบบนี้เนาะ ใช่ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้
นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มมันนะคะ
มันลูกใหญ่อะค่ะ ก็เลยต้องหั่นแบบนี้
ใช่ กินเลย
กินเลย
ใช้มือนะคะ
สุภาพค่ะ อร่อย รสชาติมันก็
อร่อยนะคะ
อร่อยเนาะ
ถือว่าอร่อย นี่นะคะ คนก็เดินผ่านไปทั้งวัน เรากินในบ้านนะคะ ก็จะมีคนเดินผ่านไปทั้งวัน
เพราะวันนี้มีแขกมาบ้าน
อ่า ปาร์ตี้เล็กน้อย ปาร์ตี้ งั้นขอตัวไปกินนะไปที่ไหน
พูดเลย อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวน้องคำแย่งกิน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ
อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวน้องคำแย่งกินเดี๋ยวไม่ได้กินอด
Get I B I B I B B I get I B I B.